หมดแล้ว โอเค อุ๊ยเอาไปตีพี่ทำไมอ่ะ
หรอพ่อเอ็ม
ใช่ครับ มีชิ้นเดียว
ทำไมเอามาชิ้นเดียวอ่ะ แล้วน้องอ่ะ
ก็ ตังค์หมด
น้องจะกินอะไรอ่ะพ่อเอ็ม
กินอะไร อ่ะพี่ทำไง โอ้
อุ้ยน่ากินจังเลยอ่ะไอติมผีเสื้อ
โอ้
อุ้ยอุ้ยอุ้ยแบ่งยิ้มหวานเลย
Omelet Kids Club อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะคะ
ทำอะไรพ่อเอ็ม
สวัสดีครับช่อง Omelet Kids Club นะครับ เดี๋ยววันนี้พ่อเอ็มก็ไปรับออมเล็ตกับเฌอเบ็ทมา แล้วก็จะทำถุงสุ่มไอติมให้เขานะ ให้เขาล้วงเข้าไปนะแต่จริงๆแล้วไอติมมันมีแค่อันเดียวนะ
Okay.
แต่ไอติมมันจะแบ่งกันได้เพราะเป็นไอติมผีเสื้อนะ แล้วก็ เดี๋ยวเราจะดูว่าเขาจะให้ใครหยิบก่อน แล้วพอเขาหยิบได้แล้วอีกคนแบบในถุงไม่มีอะไร เขาจะรู้สึกไง แล้วเขาจะแบ่งกันไหม เขาจะมีปฏิกิริยาไงเดี๋ยวให้เอาซูมหน้าเขาดูว่า
Okay.
เขาจะมีการแบ่งปันที่ดีขึ้นหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวเราไปตัดไปตอนที่เขามาเลยแล้วกันนะครับ มีถุงเดียว มีอันเดียว มีอันเดียว มีอันเดียวแต่ดูว่าเขาให้ใครหยิบกันก่อนนะครับ
อันเดียวเองเนาะ
เจอกันเจอกัน
อ่ะเดี๋ยวเดินตามพ่อเอ็มไปดีกว่าพ่อเอ็ม
เดินตามมา
เดินตามพ่อเอ็มไปเพราะไงลูกก็นั่งรออยู่แล้ว
Okay.
ถุงสุ่มไอติม ร้อนๆอย่างนี้ไอติมได้ไหม
ได้
เอาอย่าไปเด็ดดอกไม้เล่นสิลูก
ทุกคน
ใครจะได้สุ่มก่อน
หนูเพราะว่าชอบหนู
ทำไมเหตุผลที่หนูได้สุ่มก่อนเพราะอะไร
เขาบอกช่องเขา
ช่องใคร อันนี้ช่องใคร
ช่องออมเล็ต
อ้าว
อ้าว
เอาให้เอาเลยได้สุ่มก่อนโอเคไหม เอาเลยล้วง
จีชอบหนู
หยุดก่อนเอาอย่าเพิ่ง
เชเบตมองเชเบตมองไว้
นั่งไม่ต้อง นั่งทั้งคู่นั่งทั้งคู่ออมเล็ตกระดุมก่อนกระดุม
งอนแล้วงอนแล้ว เขาปลดมาแล้วพ่อเอ็มเขาจะถอดเสื้อแล้วไง
ดูนะจะล้วงแล้วนะ ล้วงนะหยิบมาหยิบเลย หยิบขึ้นไป
เชเบต
หยิบแล้ว
หยิบขึ้นไปก่อนหยิบขึ้นไป ใช้ไปล้วง
จะไม่เคยเลย จะไม่เคย
หมดแล้ว โอเค อุ๊ยเอาไปตีพี่ทำไมอ่ะ เมื่อกี้ดึงถุงไปกระแทกพี่แรงเจ็บไหมออมเล็ต เจ็บไปดิ ทำไมทำงั้นพี่ล่ะลูก
ทำพี่ทำไมอ่ะลูกหรือว่าดึงแรงเกินไป หืม
เมื่อกี้เขาตึกใส่พี่เต็มๆเลยอ่ะโอ้ หมดแล้ว อ่ะ
มีชิ้นเดียวเองเหรอพ่อเอ็ม
ใช่ครับมีชิ้นเดียว
ทำไมเอามาชิ้นเดียวอ่ะ แล้วน้องอ่ะ
ก็ ตังค์หมด
น้องจะกินอะไรอ่ะพ่อเอ็ม
ไอติมอะไรดูของไอติมพี่ไหมดูไหม ดูไหมพี่กินไอติมอะไร อ่ะพี่ทำไงโอ้
อุ้ยน่ากินจังเลยอ่ะไอติมผีเสื้อ
โอ้
อุ้ย อุ้ย อุ้ยแบ่งยิ้มหวานเลย
แล้วเมื่อกี้หนูไปทุบพี่พี่ก็เจ็บขอโทษพี่ก่อนเร็ว วันหลังอย่าทำพี่นะรู้ไหมรู้ไหมคะ พ่อเอ็มมาซื้อมาเพื่อจะ ลองใจเฉยๆ ว่าจะแบ่งกันไหมว่าจะทะเลาะกันตั้งแต่แย่งสุ่มเลยไหม เนี่ยแค่อันนี้เขาเรียกว่าไอติมผีเสื้อมันกินได้กี่คน
สองคน
กินสี่คนได้ไหม ได้นี่ไง
กัดครึ่ง
อย่าแย่งของหนูของหนูมีนิดเดียว
เอาเลยเอาเลย
จับจีจีจีก่อนไม่ได
มีหั่นครึ่ง
พูด้ดีๆพูดชัดๆจะ
พูดชัดๆลูกพูดให้ดี
5 ขวบแล้ว
ใช่ใช่ชอบแบบเจ๊
อ่า
อะไร
เออกินไป
พ่อเอ็ม
ครับ
สรุปวันนี้ก็คือ
ฮะ
แผนที่พ่อเอ็มคิดไว้เป็นยังไงบ้าง
ก็ได้เห็นนะได้เห็น ของออมเล็ตไม่เท่าไหร่ยังนิ่งๆอยู่เพราะโตแล้วแต่นี่มีด้านมืดอยู่เห็นไหม กระแทกพี่ออมเล็ตแบบตึ้มเลยพอรู้ว่ามีอันเดียวอะเมื่อกี้เขาจงใจนะเพื่อ
เออ จงใจ
ใช่ครับตีพี่ออมเล็ตตรงนี้เนี่ย
ลูกเจ็บไหมลูก
ให้โอชักภาพให้ดูดิหูน่าจะแรงเหมือนกันนะตึ้มเลย
ให้สโลเลยสโล
หมดแล้ว โอเค อุ้ย เอาไปตีพี่ทำไมอ่ะ น่าจะเจ็บอยู่อย่าทำคนอื่นลูก
ทำแบบโอ้ no โอ้
หนู
no
ไม่ได้ไม่ตลกไม่ตลก
ไม่ตลกนะที่เฌอเบ็ททำเมื่อกี้
ไม่ตลกซีเรียสหนูจะทำร้ายร่างกายคนอื่นไม่ได้เข้าใจไหมคะเข้าใจไหม
นี่ดีนะเป็นพี่ออมเล็ตอะ
ถ้าเป็นคนอื่นเขาฟ้องครู
ไม่ให้ทำเสียแบบ
อ่ะแล้วพ่อเอ็ม
โอ้ my god
ลองสลับกันถ้าเกิดลองถามน้องเฌอเบ็ทว่าเมื่อกี้น้องเฌอเบ็ทล้วงก่อนอ่ะเฌอเบ็ทนั่งดีๆลูก
ถ้าน้องเชเบตล้วงได้แล้วออมเล็ตเห็นออมเล็ตจะทำยังไงออมเล็ตจะพูดกับน้องว่าอะไร
ออมเล็ตก็เสียใจเหมือนกัน
เจอพี่ขอหน่อยครึ่งนึงได้ไหม
จะขอเหรอขอดีๆเหรอพูดเลยเหรอ เบตพี่ขอกินได้ไหมมันกินได้สองคนเนี่ยไอติมเนี่ยใช่ไหม
แล้วถ้าน้องบอกว่าไม่ให้ของหนู
ถ้าน้องไม่ให้หนูจะยอมน้องไหม
ซื้อใหม่ครับ
ซื้อใหม่เอาตังค์ไหนซื้อฮะ
เออ
ตังลูก
มีตังค์ด้วย
ช่วงนี้ตังค์เยอะ
อ่ะก็จริงๆเราก็ซื้อมาอีกนะครับเป็นไอติม เหมือนกันอีกอย่างหนึ่งแต่เดี๋ยวไปดูในช่อง SHERBET FUNNY แล้วกันเพราะว่ามันจะมีไอติมที่แบบ สองแบบให้เขาอันนี้สุ่มของจริงเดี๋ยวรอดูเลยช่อง
เออ
SHERBET Funny
มีสองแท่งเลย
มีสองแท่งเหมือนกันไอติมรสชาติเดียวกันแต่ อะไรเดี๋ยวไปติดตามกันแล้วรองว่ามีฮาเหมือนกันนะเป็นถุงสุ่มเหมือนกัน
เอา
ไปกินนี้ให้หมดก่อนกินช่องพ่อให้หมดก่อน
ให้เธอเลือกเลยให้เฌอเบ็ทเลือกเลยเพราะว่าเป็นช่องเฌอเบ็ท
เจ๊อะไร
ใช่จะเป็นเลือกก่อน
เจ๊อะไรอ่ะ
ไอติมแบบใหม่ไม่บอกเดี๋ยวรอติดตามตั้งใจถ่ายกันหรือเปล่าอร่อยไหมคะอร่อยไหม คือพ่อเอ็มชอบไอติมที่มัน ไม่ใช่ไอติม พวกนมพวกเหนียวเหนียวพ่อเอ็มไม่ชอบเนี่ยพ่อเอ็มชอบไอติมผลไม้นี่แหละเพราะมันสดชื่นดีพ่อ
สตรอเบอรี่
อืม
พวกไอติมเนี่ย
แต่
แต่ถ้าไอติมถ้าเป็นนมครีมช็อกโกแลตเนี่ยมันรู้สึก
มันหนืดนะ
มันหนืดคอ
อันนี้มันแบบ
มันสดชื่นมันให้ความสดชื่นของเรา
หวานชื่นใจ แล้วแต่คนชอบเนาะพ่อเอ็มเนาะ
เวลาพอลูกไปโรงเรียนเราก็แวะเซเว่นแวะซื้อขนมซื้อไอติมมาให้เนาะ
ใช
โอเคกิ่นให้อร่อยนะคะก็ฝากเป็นกำลังใจให้ช่อง Omelet Kids Club แล้วยังทำไปเรื่อยๆนะครับออมเล็ตโตเป็นสาวแล้วก็ทำ
ไม่อยากได้โลเพชร
ฝันไปเถอะลูกคอนเทนต์อย่างนี้
<laughs>
โอเคกดไลค์ให้กันเป็นกำลังใจกันนะครับเดี๋ยวไปละออมเล็ตบอกลาเพื่อนหน่อยเร็ว
ช็อตฟิล
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ออมเล็ต เพื่อได้โล่ทองเอ้ยโล่เพชรด้วยนะคะ
บ๊ายบายค่ะ
กดติดตามด้วยใครไม่กดติดตามกดด้วยนะคะ
เจอกันคลิปหน้านะคะ
บ๊ายบายเฌอเบ็ทบ๊ายบายเดี๋ยวทำพี่อีกนะคะ
โอเค
ปึ้งปึ้งปึ้ง